Speed LINE Sport Complex สนามแข่งรถแห่งใหม่ของกาญจนบุรี เร็วๆนี้เจอกันกับเนื้อที่ 700 กว่าไร่โหสุดยอด แล้วมันมีบ่อนะครับ ไว้เล่นเจ็ตสกีด้วย เดี๋ยวจะพาไปดู ด้านหน้านี้จะเป็นไฟแดงนะครับของตัวเมืองบ่อพลอย ขับมาประมาณ 1 กิโลนะครับ แล้วก็จะเจอกับสนามนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเข้ามาปึ๊บ ก็จะเจอทางเข้าของสนามเลย เนี่ยนะเดี๋ยวเราพาไปดู กับสนามนะครับว่าจะใหญ่โตแค่ไหน อ้าวตอนนี้นะครับผมก็พาเพื่อนๆมาครับ เข้ามาดูนะครับกับสนามนะฮะ Speed Line นะครับ Sport Complex นะฮะ หน้ากว้างนี่ครับ 30 เมตรนะครับ แต่เวลาทำจริงๆ พร้อม track นะครับ barrier จะอยู่ที่ 25 รวม barrier นะฮะ ส่วนนี้มันจะเป็นที่ barrier นะฮะแล้วก็หน้ากว้างของเขาไปถึงขอบนู้น ส่วนพื้น track จริงๆ จะอยู่ประมาณ 23 เมตร แล้วก็ซอยครึ่งตูม สนามเสร็จเมื่อไหร่จะเห็นความสวยงามของเขาแน่นอน สุดยอดจริงๆครับ บอกได้เลยว่าแม่งโคตรกว้างนะตอนนี้ผมมาอยู่ที่เนื้อที่ของสนามนะครับ Speed Line แล้ว เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับ ขับมอเตอร์ไซค์ไปกับลูกพี่เอกผมเนี่ยแหละเน่เป็นไงครับ ลูกพี่เอกผม หลานเจ้าของที่นะครับ เดี๋ยวเขาจะพาผมกับเพื่อนๆไปดูระยะทาง 1,060 เมตรนะครับ กับเนื้อที่สนามแห่งใหม่ของเมืองกาญจนบุรี ไปกันเลยครับ ครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ เป็นช่วงๆ เป็นฟุตๆไปนี่ความยาวของสนามและความกว้างนะครับ บอกได้เลยว่าเหลือๆเสียอาการยังไงนะครับ ประคองอยู่แน่นอน นี่ ฝากกับเพื่อนๆด้วยนะครับ กับ Speed Line Sport Complex แห่งใหม่ของเมืองกาญจนบุรี โหดูครับ1,000 เมตรนะฮะนี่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 เห็นตรงกลางไหมเนี่ยเนี่ยคือเขาวัดไว้แล้วนี่เดี๋ยวจอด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 นี่นี่ นี่นะเดี๋ยวผมขอให้ดู อันนี้คือช่วงกลางใช่ป่ะลูกพี่
ประมาณนั้นครับ
เนี่ยฮะอันนี้
น่าจะอยู่ประมาณเกือบ100
กับฝั่งนู้นนะฮะแล้วก็ ฝั่งนี้ แล้วก็ไปโน่น ใช่ไหมฮะเนี่ยอันนี้คือช่วงตรงกลางพอดี barrier หนึ่งจะอยู่ตรงนี้อีกสองฝั่ง โหแม่งก็ยังใหญ่อะแม่งก็ยังใหญ่อยู่ดี
คือบรรยากาศรอบๆนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น เส้น <coughs> บนแท็ก ระยะ 400 ของเราเนี่ยจะอยู่ประมาณแนวต้นโพ ก่อนถึงต้นโพหน่อยนึง จะเป็น 402 เมตรนะฮะแล้วก็ในส่วนของสนามเราเนี่ย ที่คุยกับทางพี่จิตไว้ก็คือว่า ในส่วนของตัว track ระยะ 402 เมตรเนี่ย เราจะทำให้มันอยู่ในร่อง เพื่อที่จะ กันเรื่องลมเรื่อง aerodynamic เพราะว่าลมเนี่ย ที่เนี่ยค่อนข้างแรง แล้วเราก็อยากให้ได้ความเร็วที่จริงที่สุดและดีที่สุดของนักแข่ง เพราะเราเชื่อว่าณตอนนี้อู่หลาย ๆ อู่เนี่ยทำรถได้แรงมาก
และเร็ว
และเร็วมากด้วย
เราเลยเน้นเรื่องความปลอดภัย
ใช่ครับ เราเน้นเรื่องความปลอดภัยเป็นหลัก เพราะว่าบางทีลมมันมาเนี่ยมันกระทบกับรถเนี่ยแล้วรถวิ่งมาเร็วมันมีผลครับ
และโซนนี้ครับ
โซนนี้ก็จะเป็นเส้นที่เวลาเรากลับรถ เส้นนี้นะครับเนี่ยจะเป็นแนวกลับรถ ระยะทางกลับหน้ากว้างของเลนกลับอยู่ประมาณ 5-6 เมตร ประมาณนี้ก่อน เนี่ยครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้
เดี๋ยวเราพาไปดูสุด 1,060
1,000 กับ60 เมตร ใช่ เดี๋ยวผมพาไปดู แล้วเดี๋ยวมีอะไรเซอร์ไพรส์ด้วย
ทางที่จะไปครับนี่ยังไม่สุด track นะ ไอ้ตรงเนี้ยคือเราจะเกลี่ยทั้งหมด นะครับจะเกลี่ยให้มันเป็นทางเรียบทั้งหมด นะเราไปดูครับ 1,060 เมตร มันจะอยู่ถึงไหน แล้วด้านหลัง เราจะทำอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวรอชม
อันนี้นะฮะก็จะเป็น อันนี้จะเป็นสุด track สุด track เนี่ยระยะทางจะอยู่ 1,000 กับอีก 60 เมตร ช่วงหลัง1,000 เมตรเนี่ยของเราจะเป็นบ่อกรวด ระยะทางประมาณ 60 เมตร แล้วก็ หลุดจาก 60 เมตรเสร็จปั๊บก็จะเป็นตะข่ายกั้นอีกทีนึง นะฮะและที่บอกว่าเมื่อกี้มีเซอร์ไพรส์เนี่ยก็คือว่าโซนเนี้ย เราจะทำเป็นกีฬาทางน้ำอาทิเช่นเจ็ตสกี หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็เราจะทำโซนรีสอร์ทไว้ติดน้ำไว้รองรับนักแข่งก็ดีคนมาดูก็ดีเผื่อมาเที่ยว เพราะตรงนี้เราจะทำเป็นแลนด์มาร์คด้วย
แล้ว
เนี่ยครับ
ร้านค้าร้านอาหาร
มีครบครับ
มีครบ
มีครบครับ
นี่ครับฝากด้วย
คาเฟ่มีครบ
แล้วก็เห็นบอกมีอีกหนึ่งอย่าง
อ๋อใช่ อันนี้ก็คือว่าตอนแรกตรงนี้เราจะทำเป็น drag ดิน แล้วพอดีว่าก็มีการเลื่อน เพราะว่ามันเข้าหน้าฝน เราก็เลยกะว่าอ่ะที่เราเหลืออยู่แล้ว ฝั่งนู้นอีก100 กว่า เราก็จะทำเป็นสนามคอร์สด้วยเป็น drag ดินด้วยในโซนอีกโซนหนึ่งซึ่งเป็นโซนด้านหลัง ฮะอันนี้แหละ ที่กะเอาให้ครบเลยครับไหนๆมันขึ้นชื่อว่า Sport Complex แล้ว
ฝากด้วยนะครับกับ Speed Line Sport Complex นะฮะมีกีฬาทางน้ำทางบกแล้วก็ทุกอย่างให้เลือกสรรแม้กระทั่งรีสอร์ทด้วยนะครับเร็วๆนี้นะครับกับ สนามแห่งใหม่ของเมืองกาญจนบุรีกับลูกพี่เอกนะครับก็คือซึ่งเป็นผมบอกตั้งแต่แรกแล้วเป็นหลาน กับทางเจ้าของที่700กว่าไร่นี้ไม่ต้องกลัวครับมีครบแน่นอนฝากอะไรถึงเพื่อนๆนักแข่งหน่อยไหม
ก็ ถ้าสนามเสร็จก็อยากให้มาฮะเพราะว่าเชื่อว่านักแข่งทุกท่านต้องชอบ 1 เรื่องความปลอดภัย 2 เรื่อง track เราจะเน้นเรื่อง track มากเพราะเราต้องการให้ทุกคนยัดกันให้เต็มที่เลยฮะแล้วไม่กลัว ไม่ต้องกลัวเรื่องความปลอดภัยเพราะเราความปลอดภัยของสนามเราคือมาอันดับหนึ่ง
ระยะเบรกครับ
ระยะเบรก600 เมตรครับ600กับอีก50 เมตร รวมบ่อกวด
นะ ฝากด้วยนะครับกับ Speed Line Sport Complex แห่งใหม่เมืองกาญจนบุรีบ่อพลอยแล้วเจอกันเร็วๆนี้แน่นอนนะจ๊ะใครอยากให้อาหารสัตว์ก็มีนะ